เปิดจองบ้านสวยราคาประหยัดพิกัดอำเภอเมืองลำพูน ราคา 1.37 ล้านบาท ใกล้นิคมอุตสาหกรรมลำพูน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 จอดรถ พื้นที่ 50 ตารางวา แถมฟรีสนามหญ้ารอบบ้าน เรามาดูข้างในบ้านกันดีกว่าค่ะ ข้างในบ้านห้องโถงโล่งโปร่งสบาย ประตูหน้าบ้านเป็นกระจกบานสไลด์บานใหญ่ ในห้องนอนใหญ่มีขนาดกว้าง ในห้องมีห้องน้ำอยู่ในตัว ในห้องน้ำใช้วัสดุคุณภาพดี เกรด A ฝักบัว rain shower ห้องนอนเล็กก็มีขนาดกว้างเช่นกันนะคะ ต่อไปเป็นห้องน้ำส่วนกลางค่ะ ห้องน้ำส่วนกลางก็ใช้วัสดุคุณภาพดีเกรด A ห้องสุดท้ายเป็นห้องครัว ในห้องครัวแถมเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจาน ลูกค้าท่านใดสนใจรีบจองด่วนเลยค่ะ